เจ๊นง
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแอดมินทุกช่องนะคะ
มุกดาหาร
โอ้ยมาจากขึ้นสุรินทร์เนาะ
ครับ สุรินทร์ครับผม
ค่ะ
กำลังลบหลุมระเบิดมา
มาจากชายแดน
ชายแดน
ลบระเบิด
ลบระเบิดมา
บ่หลบครับฟังซุมื้อ
บ่ค่ะ
ฟังเป็นเสียงเพลงอะไรซุมื้อนี่
จ้า
อืม
โอ้มื้อนี้มาเอาแนวทาง
ครับ
ลับมุกดาหารเนาะค่ะงวดที่แล้ว ปู่เพิ่นนั่นบ่ได้บอกแหมบ่ได้
อืม
ให้บ่ได้ปล่อยมาให้ FC รู้จั่งซี้น่ะแหมค่ะ
ครับ
บอกแต่วงในบอกแต่ลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นก็พากันถือกันเบิดวัดอยู่ เพิ่นให้มาสี่ตัวคือเก่าหั้นล่ะ
อืม
งวดที่แล้วนี่เข้า52ค่ะ จากที่บ่เข้ามาหลายงวด
อืม
ก่อนหน้านั้นก็เข้าเป็น10งวดเนาะ พี่สาวเพิ่นก็ถูก
ครับ
หลายแสนหลายล้านอยู่ค่ะ แล้วก็มาบ่เข้าประมาณ4-5งวดแล้ว บัดนี้เลาเลยว่า เออเซาปล่อยซะก่อนเด้อ ผัดเซาปล่อยผัดออกแหม52แหม
อืม
ตัวเก่าก็บ่ได้ซื้อนำเพิ่นแหล้วเจ้าของน่ะ มีแต่เขาเจ้าถูกเบิดวัด ผู้เพิ่นไปหาปู่น่ะ พระอาจารย์ที่ว่าอยู่
อืม
อั่น มุกดาหารน่ะแหมค่ะ
ครับ
บัดนี้งวดนี้ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ปล่อยบ่ได้ บ่ปล่อยบ่ได้ งวดนี้ต้องปล่อยเด้อปู่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบอกให้เอื้อยน่ะไปขอให้ ไปขอให้เอื้อยเลยว่าได้ได้เดี๋ยวเอื้อยสิไปเอามาให้ดอกว่าซั้น บัดนี้เลาว่ามื้อนั้นเลาไปจังหัน ไปจังหันเพิ่น บัดทีนี้เพิ่นก็อยู่เป็นคล้ายคล้ายว่าสำนักสงฆ์น่ะแหมค่ะบ่แม่นวัดเนาะ บัดนี้เลาเลยว่า โอ๊ย มางวดนี้แปลกเดะ ซุเที่ยปู่เลาสิบอกโลดว่าตัวใดตัวใดแล้วจดเอา เขียนเอาจำเอาว่าซั้น งวดนี้แปลกเขียนใส่กระดาษน้อยให้ใส่ปี้น้อยให้ว่าซั้น
อืม ครับ
เขียนให้ พันเพิ่นก็พันพันพันมาพันคือยาสูบนี่แหมค่ะ วางไว้เทิงติบข้าวให้ว่าซั้นเลาว่า เลาก็ฟ้าวจับเอาปั๊บโลดว่าซั้นแต่ว่าบ่เปิดเบิ่งอยู่หั้นเดะมาเปิดเบิ่งอยู่บ้านเลาว่า แล้วบัดนี้มื้อนั้นเลาก็เลยถ่ายส่งมาให้เบิ่งได้มาทั้งเบิดน่ะสี่ตัวเลาว่าอาจารย์บอกว่าให้จับเอาในนี้แล้วแต่หมู่โตสิจับเอาเลาว่าจั่งซี้นะบัดนี้เอื้อยเลาก็เลยจับมาให้แล้วล่ะในนี้น่ะ
อ๋อ
จ้า ในนี้เพิ่นให้มาทั้งเบิดสี่ตัวฟังบ่จ้าตัวใด
ฟังก่อนตัวใดน้อครับก่อน
อั่น8572เลาว่าจั่ง
8572
8572
ซี้จ้า
85กับ72
แม่นบัดนี้เอื้อยเลยว่า52ในสี่ตัวนี้52ออกไปแล้วเลาก็เลยบ่ตัดมาให้บ่จับมาให้นั่นนะ
อืม
จ้า
จั่งใดก็จับมาติ
แม่นค่ะบัดนี้มา แต่ว่าดีดีมาตรงกับความฝันของเจ้นงพร้อม
แน่
เจ้นงก็มัก82คือกัน
อ๋อ
จ้า มัก82คือกันเด้งวดนี้
เอา
ก็ว่าสิทุ่มคักๆหั้นล่ะ82 เบิ่งบ่จ้าเบิ่ง
บ่ เบิ่งแล้วล่ะ
เบิ่งเลยครับ
เบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
<chuckles>
เบิ่ง
เด้อค่ะ
นี่ครับ
อืม
มาสี่โตครับ
8572
8572
ส่งไก่มาจาก
มุกดาหารจ้ะ
อืม
มุกดาหารเด้อครับเด้อ
เอาลงต่ำกว่านี้อีกหน่อยจักหน่อยอีก
เบิ่งผ่านช่องก็บ่ต้องขับรถไปไกลครับ
ครับ
จ้า
อืม
อยากให้ถูกงวดนี้เนาะค่ะก็สิได้ทำบุญนำเพิ่นปีใหม่เนาะ
ครับ
ทำบุญต่อโชค
อืม
ฝาก
ต่อลาภ
อ่ะ
ปีใหม่ฝากปีใหม่
ว่าต้น บักใหญ่ต้น
ค่ะ เอาเปลี่ยน
เออ
อ๋อเปลี่ยนกระดาษ
กระดาษว่าซั้นเนาะ
บ่เป็นหยังครับได้คือกัน
เอา ลับมุกดาหาร
ค่ะ อ๋อ
นี่
จ้ะ
เอา
แดงจึ่งครึ่ง
ให้ชัดจัดให้ใหม่ จัดให้ใหม่เลยชัดๆ
8572
ตัวหนังสือสีแดงนี่ล่ะสิเข้า
ครับ
อืม
มี
<laughs> เพิ่นเน้น18กับ82
แปด
28จ้ะ
อืม
18กับ82นี่ล่ะตัวเพิ่นเน้นเนาะค่ะสามตัวเพิ่นเน้นให้857ค่ะ
อืม
อืม
เอาไปเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดทรัพย์
ครับ ครับ
งวดนี้ ให้รวยๆซุคนเนาะค่ะ
อื
ให้ถูกนำกัน
ม
เอา
ครับ
เบสิกนี่ก็เอาสามตัวซะก่อนนี่ล่ะ
มักมักตัวใดคะมักแฮง
ครับ
มัก82จ้ะ
82อืม
82แต่ว่าเลขเจ้าของน่ะ820
โอ้มัก 82 อืม
จ้ะ อันนี้เลขปู่ลับมุกดาหาร อาจารย์เพิ่นให้มาเท่านี้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาแค่นี้ล่ะสี่ตัว อันนี้คือเอื้อยมาขยายให้
มาจับเอาเนาะ
เอามาแต่ง
มาจับเอา
คั่วเอาอ๋อมา
ให้เนาะ
จ้า
คั่ว
ภาวนาว่าให้ออกตัวเน้นค่ะ จั่งสิได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
แม่น
จ้า
รับมุกดาหาร
ค่ะ ชอบก็จัดเด้อพี่น้องขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
เป็น
ค่ะ
อัน
แนวทางค่ะ
จันจิราเอามาแบ่งปันเป็นแนวทางให้ค่ะ เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ แต่ว่าสถิติเก่าเพิ่นนี่เข้ามาตลอดเดะ
ค่ะ
เผลอบ่ได้ค่ะ เพราะว่าสามตัวอันช่วงกลางปีก็แตกมาแล้ว
อืม
ก็เข้ามาแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ เข้ามาแล้วสามตัว
อืม
รับมุกดา
ส่วนมากก็จะเข้าสองตัวบนเด้อเลขเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากสิมาสองตัวบนบ่ค่อยมาเลขล่างปานใด
รับมุกดา ฝากไว้ค่ะ
อ่ะ อ่ะ โอเค
เป็น
จ้ะ
ขอบคุณเจ๊นงบ่ครับ
เลขลับมุกดาหารนะคะ
ค่ะเจ๊
ค่ะ
เจนง
ฮะ
นงค่ะ
รับมุกดาหาร
รับมุกดาหาร
เห็นบ่ 52งวดว่างหั้นนี่ก็มาบนแม่นบ่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
มันออกบน
ครับ
เพิ่นหมานหลาย
แม่นบ่จ๊ะ
ค่ะออกบน
บ่ว่าหนึ่งเลขเก่า
52มึงหันมาล่าง
โอ้ ล่างบ่โอ้
แม่น
อืม
ล่างบน95เนาะ ก็ บ่ค่อยได้หลายแล้ว เจ้าของน่ะฮอดบ่ได้เลย เพราะว่า52ตัวเก่าเนาะไผสิซื้อ
บ่มัก
เตาโก้ตัวเก่าแหม
เออ
จ้ะ
แต่งวดนี้มันสำหรับสองตัวเนี่ยเพิ่นให้ตัวใดเพิ่นมักๆสองตัวเพิ่นกระซิบมาแหน่บ่บอกมาแหน่บ่
18
18
เพิ่นให้มา
บ่ เอออ๋อ
18กับ 82 สองตัวเน้นๆของเพิ่นเนาะค่ะ
อืม บ่ 18กับ
18 แม่นค่ะ
82เพิ่นว่า
กับ 82
ส่วนผู้ใดมักตัวใดก็จัดเอานะครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง
เอาแต่ตัวเน้นก็ได้เพราะบ่หลาย
แม่น
ตัวเน้นตัวใดครับ
ชุดงบหน่อยเนาะ
ก็อยู่
เจ้
18กับ82จ้ะ
18กับ82เด้อครับ
แม่นค่ะ ถูกโลดงวดนี้
นี่ครับ
มันสิปีใหม่แล้วบ่แน่เดะ อาจจะ โตขี้ร้ายนี่คันเพิ่นถูกนี่เพิ่นสิต่องวดจักงวดสองงวดจั่งซี้น่ะค่ะ
แม่นอยู่ ตอนนั้นก็พักไปหลายงวดเนาะบ่ว่ากัน
จ้า แต่ว่ายามเข้านี่เข้าตลอดเลยเดะ
ครับ
ต่อเนื่อง
ค่ะ ต่อเนื่อง
เป็นชุดเต็มนะครับ
อืม
ของลับมุกดาหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแนวทางซีโตวันไฮมาแบบนี้ด้วยครับเด้อครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นได้มาจากพระเนาะ
สรุปกัน
พระอาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์นะครับเพิ่นให้มา8572นะครับสำหรับแนวทาง4ตัวนะครับเดี๋ยวเพิ่นมาตัดเอา857ที่เพิ่นวงกลมไว้สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
อ่ะ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ572นะครับสองตัววงกลมไว้18กับ82นะครับเด้อตัวกันนะครับ57และ72นะครับ สำหรับสายบุญนะครับ อยากร่วมทำบุญกับ พระอาจารย์เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ให้โทรไปที่เบอร์ 0837057620 นะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ 2 มกราเด้อครับเด้อ Happy New Year
New Year ครับผม
Happy New Year
ค่ะ
Happy New
ค่ะ
สวัสดี
หันมา
Year
ปีใหม่ครับ
ทางนี้นะคะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ปีใหม่ซุคนเนาะค่ะ
ครับ
หันมาทางนี้นำแน่ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทางนี้แน่เพิ่นว่า
ค่อยๆไล่เด้อค่ะเด้อ
ผมคิดว่าเกือบลงผิด
นี่นะคะตัวเลขเนาะ
อ่ะ
แคปไว้เด้อ แคป
Happy New Year
ไว้เด้อนะคะ
เออ
แคปไว้เอาไปพิจารณาชอบกระจัดเด้อค่ะชอบกระจัด
ขีด ขีดเส้นใต้ออก
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง
บอกไว้ว่ารักมันไหมมาสองไหม
เฮงๆมันๆรวยๆนำกันเด้อค่ะ
มันมา
อ่ะ
ค่
ขอให้โชคดี
ขอบคุณนะครับทุก
ะ
คนทุก คนนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีมี
ขอบคุณเจ้มากค่ะค่ะ
โชคลาภ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ คือไป
อ้าวคือเป็น